ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทาง ที่ปู่วัดป่าอุดรนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
อาเจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ครับ
คือว่า FC ถูกบ่ค่ะปู่
ก็ มีผู้ใดแน่อยู่แต่ว่าบ่ได้หลายเขาเจ้าว่าจ่ายครึ่งเดียวซั่น
ครับผม
เขาเจ้าก็มาทำบุญนำแหน่เล็กน้อย
อืม
ครับ
ได้แหน่เล็กน้อย
ถูกตัวใดค่ะปู่
ฮะ
ถูกตัวใดค่ะ
ใช่ก่อน
ได้ตัวไหนปู FC ได้ตัวไหน
โอ้หูปูอยากอื้อเด้อบัดนี้เป็นหวัดไหม
ครับ
<laughs>
มืดลบใคร
FC ถือตัวไหนปู
โอ้เขาเจ้าได้538ผู้บอกขึ้นเด้แต้มหนึงเด้
ครับโอ
ขันลงก็เป็น้ 536ผู้บอกว่าเลขเพ่งนี่มันยับเป็นมันบ่ล่ะ
ครับครับครับแม่นครับแม่นครับ
อยู่ในคลิปเบิ่งอยู่ในคลิปก็เห็นเด้
ครับผม
ครับผม
โอ้อยู่เบิ่งอยู่ในคลิปก็รู้อยู่
แม่นอยู่ดอกปูได้เว้าไว้
ปู่ก็
อืม
อีหลีอยู่ครับผม
บอกอยู่ ปู่ก็มีเน้นคู่นี้กับคู่นี้กับคู่ที่หลังเนี่ยเนาะค
ครับ
ู่ที่หลังเขาเจ้าโทรมาเมื่อวานนี่ก็ว่าโอ้ยเขาเลขฮานอยปู่ว่ามันเขาคักเขาแน่ว่าซั่นนี่เนี่ย
เออ โอ้ เออ
อัน 01110เนี่ย
อืม
โอ้ครับผม
ครับ
ไปเขาฮานอยพะนะปู่บ่รู้เด้อปู่บอกรัฐบาลไทยเนี่ยล่ะเนาะ
<laughs>
แต่ว่ามันมาที่หลังอะนะ
<laughs>
ครับผม
มันไปเขาฮานอยว่าซั่นเพิ่นบอกโทรมาเมื่อวาน
เออครับ เออ
ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะ
เขาฮานอย ฮะ
ฝันต่องวดแล้วบ่ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นว่าตัวเก่าแล้วว่าซั่น
ฮะ
ตัวเก่า
ตัวเก่าว่าซั่น
ตัวเก่าแต่ว่าบัดนี้ลงแต้ม
เออตัวเก่าลงแต้มตัวใดน้อตัวเก่าบัด
ตัวเก่าลงแต้ม แต่อันนี้เห็นบ่เฮาบ่ลงแต้มเห็นบ่นี่
เออ
43เป็น42แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
เนี่ยเฮาจับออกแม่นบ่นี่ปู่ฝันว่าเห็นอันที่ปู่แบ่งให้นะที่พ่อเพิ่
ครับผม ครับ
ครับผม
นแบ่งให้นะ
ครับผม
เลยไปเห็นแม่ยิ่ง3คนก็เลยตีว่า43นะ
ครับแม่น
ครับ
เอ้าเพิ่นบ่ยับบัดนี้
ครับปู่ ครับ
อืม
ก็เลยเป็นออก42ซ้ำเห็นบ่น่ะแต้มหนึ่ง
ครับ เออ
อันนี้ก็ขึ้นแต้มหนึ่งปู่ก็บอกว่ายับขึ้น
เออ
537นี่เลขเพ่งเห็นปู่เพ่งเห็นหน้าอยู่เอฟมินนะ
ครับผม
ครับผม
ปู่ก็บอกว่าให้ยับขึ้นเด้อแต้มหนึ่งเป็น538แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
มันก็เข้า3ตัวโต๊ดแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับผม
กันลงก็เป็น536 แม่นบ่ล่ะแต่ว่าบัดนี้เพิ่นบอกว่าให้ลงแล้วบัดนี้ว่าซั่นตัวเก่านี่ล่ะว่าซั่นตัวนี้
ครับครับผม ครับ ครับผมครับ
ตัวเก่าว่าซั่น
อืมครับ
นี่มันเก่าไดเก่านี่บ่
<chuckles> ตัวเก่าก็สิบ่แม่นนี่บ่ปู่
ฮะเนี่ย
นี่บ่กับนี่
นี่ล่ะมีตัวนี้ล่ะตัวนี่ล่ะตัวเก่าผู้ว่า
ที่วงกลมไว้นะครับปู่
ฮะ
ที่วงกลมไว้นี่
ที่วง
บัดนี้ปู่ก็เลยมาลงบัดนี้นี่เขียนไว้ทางนี้บัดนี้
ครับ
เอาบาดนี้เห็นแล้วครับ
นี่ ปู่ก็เลย
เอา
FC บัดนี้ตัว
มาลงบัด
อันนี้งวดนี้นะครับปู่
เก่า
แม่นงวดนี้บัดนี้นี่ได้ล่ะวันที่1 ได้ล่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
นี่เด้ บัดนี้วันที่ 1เดือนเก้าเนาะ
ครับ
ครับ
นี่
ครับผม
ปู่ก็ว่าอันนี้เป็นเลขเพ่ง
โอ้เลขเพิ่มเห็น
ปู่เพ่ง ว่าปู่ว่าท่านฝันนะเพิ่นมามื้อแรกนะ
ครับ
ครับ
บ่จะเลขออกเดี๋ยวเพิ่นก็มาเลยนะ
ครับ
ปู่ก็เลยบ่ท่านฝัน
เออ
เพ่งได้ตัวไหนปู่
ฮะ
เพ่งได้ตัวไหนครับผม
เพ่งได้3ตัวเดียวนี่ บัดนี้แอดมินเพิ่นเป็นแม่ยิ่งนะ
ครับ
ครับ
เป็นผู้หญิงก็เลยว่าเพิ่นเอาแนะนำเพิ่นเป็น4ก็เลยว่า34 คัน
ต้องขึ้นลงไหมครับปู่
อืม
นี่ขึ้นลงก็เป็น32
32 35
เออ
เอาขึ้นให้ปู่ด้วยเอา
อืม
ผู้รับแป๊บนึงนะ
ครับ
ฮัลโหลมันก็เป็น34คันลงมันเป็น32อันนี้เลขเพียงผู้พิจารณาเอานะแต่ว่าอันเลขที่อันผู้บอกเพิ่นบอกว่าลงอันเพิ่นว่าความว่าเลขตัวเก่า
ครับไม่ใช่ 33เหรอครับปู่ ครับ
แต่ว่าเลขตัวเก่านี่ให้ลงเด้อบัดนี้ว่าซั่น บ่แม่นขึ้นเด้ให้ลงบัดนี้ เลขตัวเก่าตัวเก่าปู่มันก็แม่นตัวนี้นี่ แต่ว่ามันสิลงบัดนี้ ลงปู่ก็เลยว่าเป็น527ซั่นเด้บัดนี้ปู่เอาลง
527
แม่นปู่เอาลงแต้มหนึ่งนะ
เอา เจ็ดมันขึ้น
คันบ่ซั่นก็เอาลง427ซั่นเด้บัดนี้เอาลงเด้บัดนี้บ่ให้ขึ้นเด้
มัน
เลขเจ็ดบ่ลงบ่ปูบ่เป็นหกบ่
เลขเจ็ดนี่เจ็ดนี่อยู่
เจ็ด
อืม
เจ็ด
อยู่
เจ็ดอยู่
อยู่
โอ
เจ็ดอยู่
้
527หรือ427อย่างนี้เหรอครับปู่
แต่ว่าก็บ่แน่เพราะว่าคันนั้นเฮาก็เอาลงก็ได้เพราะว่าคันถ้ามันลงก็สิเป็น426จังซี่แม่นบ่ล่ะ
โอ้ลงตัวหน้า
4
ต้องบ่ต้องลงมาทุกตัวเด้เพราะเฮาบ่รู้เด้เพิ่นบอกว่าลงตัวใดอ่ะ
โอ้
เพิ่นบอกว่าต้องลงบัดืนี้ต้องลงเลขตัวเก่าแต่ว่าแฮงต้องลงบัดนี้
อ ม
ครับ
ครับ
ลงตัวใดก็ค่ะปู
ฮะ
ลงตัวใดก็ค่ะ
นี่เด้ลง
426บ่
เพราะว่ามัน537แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าวันบ่ลงก็527
ครับผม
27ค่ะ
นะลงตัวนี้
แล้วตัวนี้ล่ะปู
แล้วบัดนี้ก็มาลงตัวนี้อีกบัดนี้427
ค่ะ
อืม
บัดนี้คันเฮามาลงอีกบัดนี้ก็
สี
สิเป็นอีหยังบัดนี้
426
เสียว4เฮา5
สี่ลงก็ลงเบิดสุโตเหรอค่ะปู
แต่ลงก็ลงหมดตัวทีคันลงก็สิเป็น426แม่นบ่อ่ะ
426 ค่ะ
426
เขียนอีกตัวนึงกัน426เอานี่ว่าตัวใดเขียนไว้ตัวนั้นวังหนึ่งหันบอกขึ้นพากันบ่เขียนจักคน
อ่าทีนี้ไม่ให้พลาดนะปู่เนาะ
ผู้บอกอยู่ดิ ผู้ก็บอกอยู่กันขึ้นก็เป็น8แม่นบ่ล่ะคันลงก็เป็น6บ่มีผู้เขียนจักคนแหม
ครับผม ครับ
มีแต่เขียนเอาตั้งแต่อัน
53 537ครับ
537เท่านี้แหม ผู้ก็บอกทุกช่องได้ผู้ใดมาก็เลยผู้บอกว่ามันเลขเพ่งยับขึ้นยับลงซั่นเนาะ คันขึ้นก็เป็น 8คันลงก็เป็น6นะ
อืม ก็คืองวดวันนี้มี35นะครับเนาะมีเพิ่มมา35แล้วก็426นะครับผม
เพิ่มสองคู่
ครับ เพราะว่าความฝันปู่
นี่แหละพิจารณาช่วยกัน
ครับผม
พิจารณาช่วยกัน
สิพ่อสามตัวแตกอีกบ่ปู
บ้าน
มันสามตัวแตกมันเริ่มตั้งแต่เข้าพรรษามาเลยเด้
ครับ
ก็มาปู่หัวนั้นปู่ให้หัวแรกแม่นบ่
ครับ
ปู่ก็ให้514แม่นบ่
ครับ
มันก็ออกผิดแต้มเดียวมันเป็น0แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดงวดสองมาก็มา5 94แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็มาตรงๆเลยแม่นบ่ล่ะ ก็งวดนี้ก็มาเข้าโต๊ดอีกเด้3ตัวมาตลอดดิ
อืม ครับผม เลขที่วัดเสียดายนะปู่เนาะ 158เนาะ
เลขที่วัด เลขที่วัดโอ้ยถ้าเป็น3ก็
ถ้า 358 นี่ยัง โอ้
เข้าเต็มอีกคันก็เลยเลข
เออ
ครับผม
ที่วัดอยู่ห่มคำไหม
ครับ
เออ
ปู่พญานาคไหม
ครับผม
ปู่ก็พาไปไทยถ้ำหมอยู่
แต่58ก็มาอยู่ครับ
ปู่ก็บ่รู้ว่ามันสิมาจากไหนบ่เนี่ยมันหลายนะจักสิตีหยังมี
ครับ
FC มันตีอยู่ดิเพิ่นก็เจ้าตีเป็น8 83หรือ85นี่แหละปู่ว่าอยู่ปู่เบิ่งในคอมเมืนต์นะ
อ ม ครับผม
ครับผม
เขาเจ้าว่าเอาเลียดก็ตีเป็นเนื้องัวก็ตีเป็นนี่เขาเจ้าตีไหม
เออ
เบิ่งในคอมเมนต์นะ
ครับ
ครับ
เขาเจ้าว่าตีเป็นเลขก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ปู่ว่าตีบ่เป็นมันเนี่ยงัวเถียกลงสะเลียดแดงจึ่งๆนะก้อนโค
อืม ครับผม
อืม
โลคีรีอยู่นะ
เออครับ
ปู่ก็เลยเข้ามาก้อนหนึงนะ
โอ้เน้น 527
ครับ เน้นคือ527นะครับปู่
นี่ล่ะยับลง
ครับ
ปู่ก็เลยเน้นให้คู่นึงเนี่ย เป็น527ตัวเน้นอันนี้ก็เป็นตัวรองลงไปเฮานั่นก็บ่ได้ตัวรองก็มาได้กันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่า มันเพิ่นว่าให้ลงจังสิลงตัวใดเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่นตัวเก่าเราก็ให้ลงแต้มบัดนี้ว่าซั่น ให้ลงแต้มหนึงว่าซั่น
อืมตัวเก่าให้ลงแต้มหนึ่ง
บางเดือนเฮาก็ขึ้นแต้มหนึงแม่นบ่ล่ะ
ลง ครับ
ครับ
มันก็เข้า3ตัวโต๊ดเนาะ
อ่านอยู่ครับปู่
538แต่ว่ามันบ่ตรงหลักเนาะ
ครับ
มันออก583เนาะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเขาตัวโต๊ดก็ถือว่านั่นอยู่
ก็มี FC ได้กันหลายอยู่นะครับปู่เนาะ
ก็ได้แน่อยู่โทรมาน้ำปูก็ได้เพื่อได้แน่ได้เล็กได้น้อยนะ
ครับ
ครับผู้ละเล็กผู้ละน้อยแต่ว่าก็
มันไม่ได้ออกตัวตรงเนาะ
บ่ทันได้พอเฮ็ดดอกเพราะว่าปูพาไปไทยทำมันก็เดินใหญ่เนาะ
ครับผม ครับ
มันจะเหมือนหลายแสนมันบ่ล่ะ
ครับผม
ได้ซ้ำ 4-5,000 นี่มันบ่พอเด้ปูนคิวนึงก็
ครับ
2,000 แล้วดิเดี๋ยวนี้4แพ็คอ่ะ
อืม ครับผม
ของแพงเนาะครับ
ของแพงปูนก็แพงอันอีหยังก็แพงนะ
ค่ะ
ได้จังซี่โอ้ยปู่ว่ามันบ่ทันได้พอเทแล้วต้องให้ต่ออีกนะ
อืมครับผม
ต้องให้แนวทางต่ออีก
ครับ
ต้อง3ตัวตรงๆหมดแล้ว FC เพิ่นจังสิ ได้เทซอยเนาะได้แล้วเนาะ
ครับผมครับ
เพิ่นก็ว่าอยู่ปู่ก็ว่าอยู่เอาบ่เป็นหยังได้เท่าใดก็ดีหมดละตื้มกันคนละเล็กตัวน้อยไปปู่ก็สิเก็บสะสมไว้นี่ล่ะซั่นดอก
ครับ
ครับ
ค่ะ
คันมันพอก็จังสิเททีเดียวก็ได้ซั่นดอก
ขอได้นะ
อืมครับ
ก็ให้ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ครับ
ให้แนวทางไปเรื่อยอาเทียงวดใดเข้า
เป็นแนวทางนะครับ ถ้า FC ชอบตัวไหนนะครับปู่เนาะครับ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
มันอยู่ที่ดวงนะครับผม
แม่นๆแต่ว่าก็จะเอาเทียเดียวให้เขามาหาปู่อีกเด้อเขามาอีกเพราะว่าปู่นิมิตได้ปู่ก็สิให้อีกนะ
ครับผม ครับ
ครับ
เพราะว่าที่มีนั่นอยู่เพราะว่าคันเข้าแล้วก็มีแต่เข้าแล้วบัดนี้
แม่นครับแม่นครับ
อืม
เพราะว่า
เออ
แต่ว่าเลขที่วัดเกือบเข้าเนาะปู่ผิดตัวเดียวเนาะ
คันปู่ แม่น ผิดเต็มหนึ่งผิด 3เนาะ
คันแม่นสามนี่สามตัว
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกมันก็เข้า3ตัวโต๊ดอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็ได้3ตัวโต๊ดอยู่
อืม
แต่ว่าล่างนั่นที่ผิดแต้มหนึ่งปู่น่าจะเห็นแม่ยิ่งสองคนซะก็ใคร
<laughs>
ไปเห็นสามคนปู่ก็ว่า43นู่นแล้วเนาะ
43นะปู่
ปู่ก็จับออกน้ำแต่ของหาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไปอยู่นำเขาเจ้านะ
ครับ
เอาปู่ก็อย่าลืม
เห็นอยู่นำเขาเจ้าก็เลยแม่ยิ่งกับ4 3กับ3อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับอืม
ปู่ก็เลย นี่ตัวนี่วะก็เลย เอาแต่43หมดตัวนี่
ครับ
อืม
34นี่เห็นบ่จับออกหมู่หาแม่ยิ่ง4
ปู่
3คนกับ3แม่นบ่ล่ะปู่ก็ตีง่ายๆเลยดิ
ครับ อย่าลืมว่าปู่เลขปู่ชอบมาหลอยหลังเรื่อยอยู่นะครับปู่
แม่นแม่นแม่นเพราะว่า
4334 แต่ก็มีอยู่นะครับปู่เนาะ34เนาะ
แม่นก็ขอเพิ่นให้เขาทั้งบนทั้งล่างเด้เบิ่งหนึ่งหั่นขอเพิ่นทั้งบนทั้งล่างเด้
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ย
ครับผมอืม
แต่ว่าก็ให้มัน ให้หลุดแต้มมันนี่
ครับ
เออ
ให้หลุดแต้ม ขึ้นแต้มหนึง
อืม อืม
เขางวดนี้ล่ะผู้ว่าได้งวดนี้ล่ะเขางวดนี้ล่ะ3
ครับ
ในงวด
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะฮะปู่บอกว่ามี FC ถูกอยู่นะครับผมถูก ปู่อยู่นะครับ ขึ้นลงนะฮะแต่ทางแอดมินก็ไม่ได้ขึ้นลงนะครับเนาะก็คือเราก็เสนอตามตรงไปนะฮะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ